ผู้ว่าแบงก์ชาติรัฐบาลมาแล้วไปแต่สถาบันยังต้องคงอยู่
ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นองค์กรอิสระนะครับแต่เป็นหน่วยงานที่เป็นอิสระบริหารงานจากกันแยกจากรัฐบาลหลังจากสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีแก้พรบนี้ยกร่างกันใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ครับ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการวิพากษ์วิจารณ์ให้ข้อเสนอแนะด้วย
อืม
ให้ความเป็นอิสระให้ผู้ว่าแบงก์ชาติมีอิสระในการทำงานถึงขนาดออกเป็นกฎหมายหนึ่งมาตราครับ
เขียนเลยนะมาตรามาตราเขียนเลยว่าให้ผู้ว่าให้ผู้ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยอิสระ
เขียนเลย ครับ
เขียนชัดเจนนะ
เขียนชัดเจนเลยครับ
อ่ะคำถามคือไม่ได้เป็นองค์กรอิสระแบบปปช
อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญปปเอ่ออะไรแล้วแต่ปปง
ครับ
ไอ้พวกนั้นกกตอันนั้นคือองค์กรอิสระ
อืม ครับ
แต่หน่วยงานอิสระอย่างแบงก์ชาติทำไมธนาคารกลางอย่างแบงก์ชาติต้องอิสระเหตุผลสำคัญ
ข้อแรกก่อนพี่วี
เศรษฐกิจต้องมีเสถียรภาพจึงจะสามารถเติบโตในระยะยาวได้เพื่อจูงใจการลงทุน
เอางี้เขาเชื่อมั่นเขาไม่ได้เชื่อมั่นรัฐบาลครับเขาเชื่อมั่นตัวแบงก์ชาติครับ
นี่ ครับ ว่าแบงก์ชาติกำหนดทำให้เศรษฐกิจมีเสถียรภาพระยะยาว
มันนิ่ง
การลงทุนจะเกิดขึ้น
อ่ามันนิ่ง
ถ้าตรงนี้ไม่นิ่งไม่มีใครลงทุนครับ
ถูกต้อง
ธนาคารกลางดูแลเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจการเงิน
อืม
นะเห็นผลในระยะยาว
เขาไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับเขามุ่งไปข้างหน้าแล้วเข็มเข้าไปตรงครับ
เออ รัฐบาล
อ่า
มีแรงกดดันมีกดดันให้มีผลงานระยะสั้นจริงไหม
ถูกเพราะบริหารความหวังของประชาชน
จริง ที่อยากเห็น
และส่วนใหญ่เห็นผลประโยชน์ซึ่งหน้าครับ
ก็ยกกรณีของเนี่ยนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยรัฐบาลมีแรงกดดันที่ต้องการให้เห็นผลระยะสั้นธนาคารกลาง
อ่า ครับ
จึงต้องอิสระจากรัฐบาลเพื่อดูแลด้านเสถียรภาพ
นี่
เพราะถ้าไม่อิสระก็ต้องทำงานระยะสั้นไปด้วยใช่ไหม
ระยะสั้นเพื่อเห็นผลระยะสั้นจากประชาชน
เฮคราวนี้แหละก็เฮโลไปทางเดียวกันหมด
ใคร
นี่คือเราต้องอิสระ
อ่ะ
ประการที่สามหลักการแยกหลักการแยกนะคนละพันธกิจ
ครับ
คนพิมพ์เงิน
อืม
คือธนาคารกลางก็คือแบงก์ชาติเนี่ยแหละ
ครับ
กับคนใช้เงิน
ใครใคร
<laughs> ก็คือรัฐบาล
ใช้งบประมาณแผ่นดินครับ
เพราะนั้น คนพิมพ์เงินกับคนใช้เงินต้องแยกออกจากกันถ้าคนพิมพ์เงิน
อืม
ถูกคนใช้เงินสั่งให้พิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ได้
อืม
จะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อทันที
ธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติทำหน้าที่อะไรครับเป็นนายธนาคารของรัฐบาลครับ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเนี่ยเขาถูกดีไซน์ในการทำงานให้เป็นอิสระในการทำงานแต่ยึดโยงกับรัฐบาลแน่นอนครับ
เออ แน่นอนครับยึดโยงรัฐบาลนะอ้าวทำไมจริงๆณวันนี้ต้องบอกว่าที่คนเถียงอิสระไม่ใช่จริงๆโดยโครงสร้างของกฎหมายการทำหน้าที่บอกแล้วแบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรอิสระ
อ่า
แบงก์ชาติปัจจุบันไม่ได้อิสระนะ
ครับ
ไม่ได้อิสระต้องยึดโยงกับรัฐบาลดูนี่ฮะอันแรกเลยการกำหนดเป้าหมายนโยบายเงินเฟ้อต่างๆกรอบนโยบายต่างๆเนี่ยต้องรายงานใครครับต้องรายงานและประสานกับรัฐมนตรีคลังเพราะรัฐมนตรีคลังเนี่ยดูแลกฎหมายแบงก์ชาติโดยตำแหน่งเลยนะ
พูดง่ายๆคือในการกำหนดอัตราเงินเฟ้อต้องหารือและรายงานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ถูกต้อง
และต้องรายงานทุกหกเดือนด้วย
ใช่ไหม
และถ้ามีปัญหาต้องมาหารือกันเป็นการเฉพาะหน้า
อืม
ระหว่างแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังต้องมาหารือกันเมื่อมีความจำเป็นครับ
อ่าและการตัดสินใจว่าจะปรับเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนเป้าหมายเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยในการดำเนินงานต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนนะถ้าผิดพลาดเช่นเป้าเงินเฟ้อที่เคยคุยกับรัฐบาลเมื่อตอนเดือนทุกเดือนธันวาเนี่ย ผิดพลาดไปเนี่ยต้องชี้แจงและต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนครับเห็นอย่างไม่อิสระนะฮะ
ครับ หลายกว่านั้นในกระบวนการทำงานของแบงก์ชาติมันต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งหมด สิบสอง คน
อำนาจด้านอำนาจแบงก์ชาติที่พี่โอพูดถึงด้านอำนาจแบงก์ชาติเนี่ยถ่วงดุลฮะมีการถ่วงดุลผ่านคณะกรรมการต่างๆอ้าว บอร์ดแบงก์ชาติมีสิบสองคน
ครับ
อันแรกเลยบอร์ดแบงก์ชาติมีสิบสองคนเนี่ยคณะกรรมการที่มาจากภายนอกแต่งตั้ง
อืม
จากรัฐมนตรีคลังเนี่ย อีกนะประมาณเท่าไหร่ประมาณตั้ง
แปดคนครับพี่วี
แปดคน อีกสองคนมาจากตามตำแหน่งแล้วคือเลขาสมชและผอสสค
สภาพัฒน์กับสสคมาโดยตำแหน่งล็อกไว้
ครับ
ที่เหลือมาจากการเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและฝ่ายการเมืองครับ
อ่าก็ได้แสดงมาจากรัฐมนตรีคลังและสองตำแหน่งก็เป็นถ้าพูดถึงก็เนี่ยคลังสภาพัฒน์
ก็เป็นเครื่องมือของ
รัฐบาลใช่ไหมอ่ะ
รัฐบาลครับ
คณะกรรมการนโยบายการเงิน
ครับ
มีเจ็ดอรหันต์นะมีเจ็ดคนที่กำหนดทิศทางดอกเบี้ยนะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสี่คน
อ่า อ่า ครับ
สี่คนนะเลยสี่คนยัง
อืม
จากแบงก์ชาติสามคนก็ถือว่ามากกว่านะเพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยที่เขาตั้งข้อสังเกตว่าเวลาดอกเบี้ยห้าต่อสองเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกเนี่ยสองคนเนี่ยเป็นอดีตลูกหม้อแบงก์ชาติแค่นั้นเอง <laughs> นะ คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินมีผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกแปดจากกรรมการเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดนะ
สถาบันการเงิน สิบเอ็ดครับ
คณะกรรมการระบบชำระเงินกลชระบบชำระเงินเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกสี่จากกรรมการเท่าไหร่ครับเจ็ด
กรรมการชำระเงิน อ่า
คณะกรรมการตรวจสอบผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกตรวจสอบตรวจสอบต่างๆไม่ใช่เนี่ย
อืม
ห้าคนนะ
อืม
และที่สำคัญนะครับ แบงก์ชาติต้องรายงานสตงรายงานแล้วแต่และประธานแบงก์ชาติกับผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชด้วยนะ
หลายกว่านั้นแบงก์ชาติต้องยึดโยงกับคณะกรรมการประธานกรรมการแบงก์ชาติ
ครับ
ที่ทำหน้าที่เป็นประธานและพิจารณาผลงานของผู้ว่าการนั้น กฎหมายให้อำนาจผู้ว่าการเสนอสองคน
ใช่
ให้กระทรวงการคลังเสนอหนึ่งคน
กระทรวงการคลัง เออ
แต่คนพิจารณาเสนอชื่อให้ครม.พิจารณาคือใครรู้ไหม
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เออ ต้องบอกว่าภายในเดือนมิถุนากันยายนนี้แหละบอร์ดแบงก์ชาติ
อ่ะ
ในสิบสองเนี่ยสามคนครบวาระ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรัฐบาลจะเสนออะไรเนี่ยนะจะเสนอแนวทางอะไรก็ผ่านบอร์ดได้นี่ก็สรรหาคนเข้าไป
พี่วีในแง่ของผลงานการยึดโยงหากว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่บริหารองค์กร
ครับ
อย่างเป็นอิสระนั้นทำงานไม่บรรลุเป้า ไม่ต้องไปว่าไกลครับให้คณะกรรมการเป็นผู้พิจารณาประเมินผลงานของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับการเมืองไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ เออ
วัดผลกันบอกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อ ที่กำหนดไว้คุมได้ไหม อัตราดอกเบี้ยเป็นยังไง
เออ
อัตราแลกเปลี่ยนผันผวนเกินไปจนประเทศไทยเป็นยังไงนั่นแหละครับคำแนะนำของคณะกรรมการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวผู้ว่าการได้แต่ต้องได้รับคำแนะนำแล้วระบุเหตุผลที่ชัดเจน
โอ้ต้องชัดกฎหมายใหม่เนี่ยมันก็ชัดเจนว่า
เออ
เลินเล่อประมาททุจริตอะไรแต่
โอ้ทุจริตร้ายแรงไม่พลาดร้ายแรง
มีตัวอย่างที่น่าสนใจอยากให้เป็นอุทาหรณ์ถ้าเกิดว่าปล่อยให้การเมืองเข้าไปแทรกแซงโดยง่ายเนี่ยมีตุรกีกับอังการีพี่โอฮะ
ครับ โอ้โห
ตอนตุรกีเนี่ยต้องบอกรัฐบาลเข้าแทรกแซงนะเปลี่ยนผู้ว่ามาห้าคนนะเปลี่ยนผู้ว่าเงิน
ผลปรากฏ ค่าเงินไลล่าของตุรกีครับ
นี่เท่าไหร่
ระเบิดระเบ้อครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงกรกฎาคมหกสองถึงมกราคมหกหก
เคยขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เงินเฟ้อเงินเฟ้อมกราคมหกเจ็ดเนี่ยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จนต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยบายตึงที่สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากนโยบายการเมืองที่ไปกดผู้พิมพ์เงินนั่นแหละให้พิมพ์เงินเพื่อให้รัฐบาลที่เป็นผู้ใช้เงินครับ
นั่นเองนะ โอ้นี่อังการีปีห้าสี่รัฐบาลเสนอแก้กฎหมายให้ฝ่ายการเมืองแทรกแซงการทำงานของธนาคารกลางได้มากขึ้น
อืม อ่า
เช่นนายกตั้งรองผู้ว่าได้อะไรนะต่างชาติเกิดต่างชาติเกิดความกังวลตลาดการเงินผันผวนต้นทุน
อ่า ผล
เงินกู้สูงบริษัทจัดอันดับเรตติ้งลดเครดิตตอนหลังต้องมาแก้กฎหมายใหม่ให้แทรกแซงได้ยากขึ้น
เอาที่อินเดียครับ
ครับ
ผู้ว่าการธนาคารกลางของอินเดียขัดแย้งกับโมดี
อืมนั่นแหละ
ผล ต้องลาออกครับ
ครับ
จัดตัดสินใจลาออกเลยหลังจากนั้นตลาดการเงินปั่นป่วนไปชุดใหญ่การลงทุนชะงักชะงันครับ นี่คือปัญหาและถามว่าแบงก์ชาติที่เป็นอิสระนั้นมีความยึดโยงไหมมีครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่แบงก์ชาติกำหนดเป้าหมายในแต่ละส่วนถ้าผิดพลาดไปจัดการเลย ปีหกห้า แบงก์ชาติไปรายงาน ต่อคณะรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตกลงเห็นชอบข้อตกลงร่วมกัน
ครับ
เห็นชอบกรอบเงินเฟ้อ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ทำปีหกห้าปรากฏว่าเงินเฟ้อทะลุถล่มทลาย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
จี ดี พี โตแค่ สองจุดห้า จากปัญหารัสเซียและยูเครนครับ
อืม
ปีหกหกครม.เห็นชอบอีกเป้าหมายกรอบเงินเฟ้อ
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทำแล้วปรากฏว่าเป็นยังไง เงินเฟ้อทั้งปีเฉลี่ย หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อยู่ในค่ากลางอยู่ในเป้าหมายนั่นแหละโอเคไม่เป็นไร จี ดี พี โต หนึ่งจุดเก้า ปีนี้ ถ้าแบงก์ชาติมีปัญหาบอกว่าอิสระและขัดแย้งกับนโยบายไปดูตัวเดียวกรอบเงินเฟ้อที่เห็นไว้ตั้งไว้ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเขาจะคุยกันทุกเดือนธันวาไง
ใช่ หกเดือนรายงานครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่เป็นไปตามเป้าหมายรัฐมนตรีคลังกับแบงก์ชาติจะต้องหารือกัน
ก็ต้อง ต้องหารือกัน
อ่าจะเอาผิดก็เอาผิดกันตรงนั้นนะประเมินผลก็ประเมินตรงนั้นแหละครับ นี่คือปัญหาครับผมไปดูในรายละเอียดพี่วีดูสินี่คือข้อตกลงในแต่ละปี ว่าทำงานอัตราเงินเฟ้อหลุดเป้าหมายหรือไม่เขาตกลงกันว่าไงบางช่วงถ้าออกนอกเป้าหมายเมื่อไหร่
ครับ
มันต้องติดตามประเมินผลและพิจารณาปัจจัยต่างๆและรายงานใครรายงานให้รัฐมนตรีคลังพิจารณาอย่างใกล้ชิดกับ
อืม
เห็นไหมนะ และต้องประเมินอัตราเงินเฟ้อข้างหน้าสิบสองเดือนด้วยนะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงถ้าทำไม่ได้ก็จัดการและเปิดทำจดหมายเปิดผนึกถึง รัฐมนตรีคลังและเปิดเผยต่อประชาชนครับ
ครับ อืม